ค่ะสำหรับปีนี้นะคะเป็นปีที่ Chubb Life ประกันชีวิตเราก้าวสู่ปีที่ ยี่สิบห้า แล้วนะคะ เราก็มีการเฉลิมฉลองในส่วนของปีที่ ยี่สิบห้า ของเราอย่างยิ่งใหญ่เลยค่ะ เราเริ่มต้นด้วยการทำผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมนะคะของผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตเลยนะคะ เริ่มที่ตัวแรกที่เราเริ่ม launch มาตั้งแต่ต้นปี ซี ไอ Extra Plus นะคะ แล้วในวันนี้นะคะเราได้ launch ตัว Signature Legacy นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมอีกอย่างหนึ่งในกลุ่มของการวางแผนกองมรดกนะคะ นอกจากผลิตภัณฑ์นวัตกรรมใหม่ๆที่เราออกมาแล้วนะคะ เรายังมีในส่วนของเรื่องของลูกค้าค่ะ ที่เราให้ความสำคัญนะคะ ก็คือในเรื่องของแคมเปญพิเศษค่ะ Chubb Life ยี่สิบห้า ปีแจกทอง ห้าสิบ บาทนะคะ ซึ่งเรา launch อย่างยิ่งใหญ่สำหรับลูกค้านะคะที่ชำระเบี้ยประกันภัยนะคะ หรือซื้อกรมธรรม์ประกันชีวิตของเรานะคะ ตั้งแต่วันนี้ค่ะจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ ด้วยเบี้ยประกันภัย สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ เราจะจับทองนะคะ ด้วยทองเนี่ยทั้งหมดรอบละ ยี่สิบห้า บาท สอง รอบ ห้าสิบ บาทนะคะ รวมมูลค่ากว่า สองร้อย รางวัล แล้วก็รวมมูลค่ากว่า สองจุดห้า ล้านบาทค่ะ นอกจากนี้นะคะ ต้องบอกว่าเราไม่ได้มาแค่เรื่องนี้นะคะ เราอยากใส่ให้ลูกค้าเนี่ยได้รับการดูแลแล้วก็ใส่ใจในสุขภาพนะคะ เพราะฉะนั้นเราพิเศษเลยค่ะ เราจับมือกับ Vital Life นะคะ ในการที่จะดูแลสุขภาพลูกค้าแบบองค์รวมนะคะ ภายใต้แนวคิดที่ว่า Protect Today Preserve Tomorrow ค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวสำคัญมากๆที่เราจะจัดกิจกรรมพิเศษกับ Vital Life ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ กิจกรรมแรกเริ่มเดือนหน้านั่นเองนะคะ มีทั้ง Single Bowl มีทั้ง Treatment ต่างๆมากมายค่ะ ถามว่าหมดหรือยังคะยังนะคะ ในส่วนของลูกค้าเรายังมีในเรื่องของตัว โมเมนต์พิเศษนะคะ ในการที่จะมอบรางวัลให้กับลูกค้าในทุกๆช่วงจังหวะของชีวิตที่สำคัญ อย่างเช่นในเรื่องของวันเกิดของลูกค้า เราก็จะมี surprise gift ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วยังมีแคมเปญอีกมากมายรวมถึงกิจกรรมอีกมากมายตลอดทั้งปีสำหรับลูกค้าค่ะ ในส่วนของฝ่ายขายเราไม่ลืมค่ะ เราก็ยังมีในส่วนของการร่วมมือพิเศษเลยค่ะ กับแบรนด์วทานิกานะคะ Chubb Cross วทานิกาค่ะ ในการที่จะออกแบบชุดสุดหรูพรีเมียมเลยนะคะ ในการที่จะให้กับฝ่ายขายของเราที่เป็นฝ่ายขายที่มีคุณภาพค่ะ แล้วก็มีผลงานที่ดีนะคะ รวมถึงมีการบริการที่ดีนะคะ เพราะเรามั่นใจอย่างยิ่งว่าไม่ใช่แค่เพียงความรู้ที่เราสามารถที่จะส่งเสริมให้ฝ่ายขายได้ แต่ในเรื่องบุคลิกภาพและความมั่นใจก็เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของฝ่ายขายตัวแทนประกันชีวิตของ Chubb Life ประกันชีวิตเช่นเดียวกันค่ะ